ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lunio Lab Lunio Lab ของเราเต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญที่คอยคิดค้นการแก้ปัญหาการนอนให้กับคุณ
ปัญหาที่นอน นอนไม่สบาย หลับไม่สนิท นั่นอาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่นี่ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศและทุกวัย ดังนั้นเราจึงต้องทดสอบ ทดสอบ และทดสอบ อันดับแรก The Man Egg Drop Test ไข่ ก็เหมือนกับร่างกายที่แสนบอบบางของเรา หากเรานอนที่นอนที่นุ่มเกินไป หรือว่าแข็งจนเกินไป และนั่นอาจจะทำให้เกิดอาการปวดไข่ขึ้นมาได้ ปวดไหล่ซะเนี่ย อ้าว พร้อมหรือยัง
Let's go!
จะเห็นได้ว่าที่นอนที่แข็งหรือนุ่มจนเกินไปนั้น ไม่สามารถโอบรับร่างกายที่แสนบอบบางของคุณได้ ที่นอน Lunio ของเราเป็นที่นอนยางพาราไฮบริดสร้างจากวัสดุคุณภาพสูง ซึ่งนั่นจะไม่ก่อให้เกิดแรงกดทับกับร่างกายของคุณ โอบรับคุณด้วยความรักอย่างทะนุถนอม
ให้คุณมั่นใจได้ว่า Lunio เป็นที่นอนที่รองรับสรีระลดแรงกดทับ และช่วยกระจายน้ำหนักตามสัดส่วนของร่างกายได้อย่างเหมาะสม แถมยังลดแรงสั่นสะเทือน นุ่ม สบาย เพื่อคนพิเศษ เช่นคุณ
พร้อมหรือยังครับ ที่จะสัมผัสค่ำคืนที่ดีกว่ากับ Lunio